วันเหรอ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งกันนะเอาคือบางสั่นคือว่าน้องเขานอนมาตื่นบัดนี้ เอา เอาเป็นหยังบ่น้องข่อยหนาวหรอบ่ ฮัลโหล ดาเลียง อังญ่า เอาขึ้นมิดแท้ อังญ่า เอื้อยซื้อปลามาเผากินเมียง ซื้อใส่มาย่างซื้อหมูมาย่าง มาอีหลามาเฮ็ดเอกินหลาว่าสิเปิดเมนูให้กินมื้อนี้เร็ว เอาเสื้อผ้ามาให้นำ อื้ออื้อก็ลงขึ้นมาใช่ไหม ขนมจ้ะฮะมามา มีหนึ่งไก่ซื้อสำเร็จมันเรียบร้อยอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ผักแก้ม อันนี้ถั่วตัดตำน้ำจิ้มปลานิ่นใหญ่เนี่ยตัวละร้อยกว่าบาทแม่หน่อย
เออ
กับใส่มาย่าง ฮะถือจุมาถืออยู่เด้
อ่ะ
คันเขาซื้อเป็นสูตรมามันก็สูตรละร้อยห้าสิบผักมันหน่อยนึงปลากับตัวน้อยพอมันใหญ่สิ
เออ อันอัน อันนั่นก็ไผ่
เทน้ำมันเก้าทิม เทน้ำอยู่กับมังอันทิมเออเปิดน้ำใช่ไหมเอาผักไปล้างไปแช่ดีๆ เออล้างผักมอบหน้าที่ให้ล้างผักก่อน เดี๋ยวเอื้อสิมักอันใส่หมู อ่ะ อันนี้ผักทั้งหมดเลย เอาละ นี่เด้อ อ่ะอีหลาล้างผัก เออ เลี้ยงให้สวยย่ำหยิบค่อยง่าย เออเยตั้งขึ้นสิลูก มามึงอีบอก เออจังสิลูกแล้วเฮาหยิบมาสิเออเฮาจะดีเห็นโอ้นี่ผักสลัดอยู่ตรงนี้ตัวนี้อ่ะบัดนี้เลี้ยง เอาเอานี่ถุงเออเอามีดมาตัดก้นมันเออ ช่วงช่วงช่วงเวลาที่แบบรอป่าสุกอยู่เผาป่าอยู่ รอป่าสุกอยู่นั่งโซเล อังยา
วอด
ป้าไปให้เบิ่งสุด เออสุด
รถแต่บินข้ามกอไผ่ผู้ใดของใหญ่ผู้ใดลูกชายผู้ใดของจิผู้ใดลูกสาว
มานี่ อ๋อ ผู้ได้ลูกสาวของจีตัวสันนี่ เดี๋ยวเบิ่ง เออ นี่ ไปเปลี่ยนชุดนี้นี่กับว่าฟังก่อนไปเปลี่ยนชุดนั้นออกใส่กระโปรงตัวนี้แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้คลุมเป็นกันหนาวเข้าใจปะ
จ้าโอครับ
อันนี้ไว้ใส่โอเคเออจ้าครับอีกแล้ว
โอเค
โอเค
โอเค my sister
โอเค good
yes
you good girl เด็กผู้หญิงเนี่ยนะ good girl เด้
I go now I make for you
โอเค I
my sister
I wait to see you beautiful lady okay
Okay.
โอเค.